เจริญสุขสวัสดีแด่ผู้ฟังทุกท่าน สารธรรมนำชีวิตในวันนี้ จะได้เสนอเรื่อง สิ่งจำเป็นของชีวิต ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงหลับ และตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงตาย ไม่มีชีวิตใดในตอนไหนเลย ที่ไม่มีความต้องการด้วยธรรมะ คิดดูง่ายๆก็ได้ว่าคนเรานี้ ใครก็ตาม ย่อมมีความรักดีใฝ่ดีด้วยกันทั้งนั้น เกิดมาก็อยากอยู่ดีกินดี อยากมีโรงเรียนดีเข้าเล่าเรียนศึกษา อยากได้ครูดี อยากได้เพื่อนดีแฟนดี อยากได้การงานดีๆทำ ไปไหนก็อยากพบแต่คนดีของดี ที่สุดไหนๆจะตายก็ขอให้ได้ตายดีๆเป็นต้น อันความดีที่ชีวิตต้องการทั้งหมดนั้นก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าธรรมะในพระพุทธศาสนานั่นเอง ธรรมะคือตัวเหตุที่จะดลบันดาลให้เกิดผลดีผลเลิศต่างๆ พุทธศาสนาสอนในเรื่องการปฏิบัติตนให้ถูกเหตุ คือหากอยากได้ผลดีก็ต้องปฏิบัติเหตุที่ดีก่อน ไม่ใช่เพียงแต่นอนใฝ่ฝันหรืออ้อนวอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างอำนวยผลแก่ตนอย่างเดียว แต่ตนกลับไปประกอบเหตุในทางผิด อย่างนี้ความดีจะบังเกิดขึ้นครอบครองชีวิตให้อยู่ดีมีสุขได้อย่างไร ดังนั้นจึงควรเข้าใจเสียใหม่ว่า สิ่งจำเป็นในชีวิตที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือธรรมะ แม้คนเราจะยากจนข้นแค้นด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไม่มีพวกพ้องน้องพี่ไร้ญาติขาดมิตรก็ตาม หากยังมีธรรมะประจำใจอยู่ ชีวิตก็ไม่แห้งแล้งจืดชืดจนเกินไป ธรรมะจะปกปักรักษานำพาชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัย คนเราจะคบหาสมาคมกัน จะซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งของกันและกัน หรือจะสัญญาเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติสนิทมิตรสหายกัน จะเอาเข้าของเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง หรือเอาอะไรมาเป็นหลักประกันความมั่นคงก็เหลวไหลทั้งนั้น ธรรมะสิ่งเดียวที่จะยึดเหนี่ยวน้ำใจไมตรีเอาไว้ได้ อีกทั้งเป็นเครื่องประกอบความมั่นคง ประกันความปลอดภัยในระหว่างคนกับคน คนกับสัตว์ และระหว่างคนกับธรรมชาติ ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เข้าในลักษณะที่ว่าเสือเป็นเนื้อเพื่อป่า ป่าไม้งามเพื่อเสือ อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข ธรรมะจึงเป็นจุดนัดพบที่มีความปลอดภัยที่สุดในโลก แต่การที่จะปลูกฝังนิสัยใจคอของคนเราให้รักธรรมะ ให้เห็นความสำคัญของธรรมะว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตขาดไม่ได้นั้น ต้องอาศัยการประกาศเชิญชวน ยิ่งในสมัยที่โลกเจริญก้าวหน้าพัฒนาอย่างปัจจุบันนี้ด้วยแล้ว ทุกอย่างเขามีการป่าวประกาศเชิญชวน มีการโฆษณาให้ชวนเชื่อสื่อทางวิทยุ ทีวีโทรทัศน์ และทางหนังสือพิมพ์ด้วยวิธีการหลากหลาย อารยธรรมในรูปแบบต่างๆจึงหลั่งไหลประเดประดังเข้ามาในลักษณะเชิญชวน จึงทำให้คนเรามุ่งความสนใจไปยังสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายที่สุดและได้ผลดีที่สุด ฉะนั้นการเผยแผ่ธรรมะ จึงต้องอาศัยวัตถุอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยบ้างเป็นสื่อ ต้องมีแผนการและวิธีการอันใหม่ๆประกอบด้วย จึงจะทำให้ธรรมะแพร่หลายไปในสังคม พุทธศาสนิกชนควรจะมองเห็นความจำเป็นในเรื่องนี้ให้มาก เพราะคนเรามีชีวิตเกี่ยวเนื่องกับคนในสังคมทุกระดับชั้น เราจะปลีกหลีกตัวไปประพฤติธรรม หรือสนใจธรรมะเอาตัวรอดไปแต่ผู้เดียวนั้นทำไม่ได้ การสนับสนุนส่งเสริมการเผยแผ่ศีลธรรมให้แพร่หลายไป จึงชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตนเพื่อความสุขแก่ชาวโลกโดยแท้ เพราะธรรมะเป็นสิ่งมีค่าและจำเป็นแก่คนเราโดยประการทั้งปวง ด้วยอำนาจแห่งเมตตาธรรม ขอส่งความปรารถนาดีมายังท่านผู้ฟัง ขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำเนินชีวิตในวันนี้ด้วยความปลอดโปร่งแจ่มใส มีความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา โดยทางที่ชอบธรรมทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ